สวัสดีพี่น้อง สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับผม นี่พรานคองก็ จะไปซีดปลาตะเพียนมื้อนี้มาเก็บใบบอนครับผม นี่พี่น้อง อยู่ข้างถนนครับผม ข้างถนน ข้างถนนมันจะเป็นตะโค้งพี่น้องจะเป็นตะโค้งอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วมันก็เกิดเกิดเกิด พืชลามออกมาฮอดพี่ครับผม ลามออกมาแต่ว่าเก็บกันพี่น้องแล้วมื้อนี้พรานคองจะไปซีดปลาตะเพียนครับผม ไม้นี่จะเป็น เออไม้ใหญ่ครับผมเออไม้ใหญ่ อันนี้กำลังฟันไม้ฟันไหลออกครับผมพอดีมันมีไม้อยู่ข้างหน้า ฟันออกหาหาหมองแก่ปลาออกไว้ครับ เดี๋ยวมันมัดเลยครับผมไม้ ประมาณนี้ครับผม ว่าเป็นเฮือใหญ่เฮือใหญ่มัดลายในจังหน่อยครับผม ง่ายครับผมใส่หนังยางครับมัดเอาเลยครับ พี่น้อง สวยครับผม เวลาเวลาเขากินพี่น้องอบปุ๊บปุ๊บตัวนี้เขาจะเป็นข้อนใหญ่จังหน่อยพี่น้องขันข้อนใหญ่ตีงแห้งนี่รู้สึกแต่ว่าตัวใหญ่เขากินครับเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาพี่น้อง ใบแก่ที่เขารูดออกจาก จากหมองนี้ครับผม หมอง งามันครับผม มาปั่นกันพี่น้อง บางคน เอฟ ซี เอฟ ซี ทายเขามา ไปมัดบกเขากินเลยแม่พานคล้องมาสั่นเพิ่นว่า แล้วก็ มันจะเป็นแบบว่า บ่ได้ปั่นครับผม การการปั่นนี่คือการเรียกปลาครับผม มันจะไปถือกินครับผมถือกินมันก็มันจะแล่นหาใบ มันจะเลาะหาพอมันเข้ากินตัวหนึ่งตัวสองตัวสามมา มันก็จะเข้ามากินเป็นหมู่ครับผม การปั่นนี่สำคัญครับผม ปั่นให้มัน เป็นได้สี่พี่น้อง แล้วก็ตีให้แตกครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับผม พอเขาตีปุ๊บบัดนี้ไม้พายพี่น้องใส่ไม้พายครับผมกวด กวดไปไกลๆครับผม ให้มันกระจายออกไปไกลๆครับผม นี่มา มันก็ถือกินมันก็จะเขามากินพี่น้อง ใส่ถุงใหม่กันพี่น้อง ไป สวัสดีพี่น้อง อันนี้ใหญ่บ้างครับผม พอดีสิวังทึ่งได้ปลามาสามตัวพี่น้อง <laughs> บ่กินสุ่มเลยครับ กินสุ่มเดียวครับผมกินห่างๆกันเลย ง่ายว่างมาว่างไต่ที่เคยที่ที่เคยออยไว้ครับผม ว่างหันเขากินครับผมมัดมัดเร็วๆหาหาสุ่ม เขากินโยนโยนในตัวหนึ่งครับผมว่างหัน โยนในตัวหนึ่งพี่น้อง ครับผม พี่น้อง ตัวงามๆครับผม โยนในตัวหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังได้สี่แต้มครับผมกำลังบ่ายสองวัวแล้ว เดี๋ยวเอาไปโยนกันเลยพี่น้อง เห็นเขากินสุ่มอีกแน่อยู่ครับอ่ะ แต่ว่าลมอวยทิพย์พี่น้องเอ้ยสิหยากครับผมลมแห้งมื้อนี้ ไปเบิ่งกันครับผมไป เอาสิมาเนาะพี่น้อง หยิบลงพี่น้อง ผมอย่างนี้เลยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เกือบลูกเป็นลูกครับผมตัวนี้ บอกเลย พี่น้อง เอาเด็ดครับผม ยุ่งไปซัดเลยพี่น้อง สวยครับผมตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม โยนไปซัดเลยพี่น้อง อ่าพี่น้อง โยนไปซัดเลยครับ ไปอ่ะ ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ ประมาณ เกือบโลครับผมเป็นโล เอา มันๆครับผมกันบ่ใหญ่ว่าคืออยู่บ่ได้ปลาพี่น้อง บ่อยากเรียนพี่น้องว่าหันนี่ครับ ให้เรียนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะให้ได้เบิ่งภาพสวยๆครับผม ใส่โล่ครับผม ใส่โล่พี่น้อง ใส่โล่ครับผม ถัดไปพี่น้องผ่านคลอง ใส่โล่ครับผม วับ โอ้พี่น้อง เด็ดครับผม อ่ะใส่โล่พี่น้อง ประมาณ เก้าขีดถึงโลครับผม ตัวนี้ มาครับผม อ่ะ สวยๆครับผม ช็อตเด็ด โยนไปซัดเลยพี่น้อง โยนไปซัดเลยครับไอ้เหี้ยเลย ครับผม มันๆแล้วครับผม ลมแห้งพี่น้องงุนงากครับผม เรืออวยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับว่าจะมาอีกบ่ เสียงดังก็ไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกพี่น้องว่าจะมาอีกบ่ ลมค่อนข้างจะแห้งแห้งอย่างแห้งเลยพี่น้องลมมื้อนี้ลมแห้งครับผม ใส่สวยใส่สวย ใส่ลูกครับผม ใส่สวยพี่น้อง มันมันครับ โอ้เดี๋ยว แต้มที่ห้าครับผมไป เดี๋ยวเบิ่งอีกครับผมว่าจะมาดีกว่าพี่น้องน่าจะตื่นแน่จะน้อยครับผม ไปหามันอักหามันอักสุ่มพี่น้อง ดึงดึงมาติดพี่น้อง <laughs> จมอย่างงามเลยครับผม ดึงมาติดพี่น้อง จมอย่างงามเลยฝ่าวครับผมลมมันแห้งครับผมพี่น้อง ดึงมาติดพี่น้องมัน <laughs> จมอย่างงามเลย เนี่ยรู้ครับผม เนี่ยพอดีอะเดี๋ยวเบิ่งวิธีการกอเงียพี่น้อง กอแบบง่ายๆครับผม นี่พี่น้อง ใบยูสีครับผม ก้านข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะจะเป็น นี่ เป็นเหลี่ยมก้านเนาะ ก็ กองสีครับผม อืม นับแรกกองสีพี่น้อง ควงก้านครับผม แล้วก็ปีนเบ็ดครับผมปีนเบ็ดมาอีกด้านหนึ่งครับผมก็กอคือเก่าครับผม อืม ประมาณนี้ครับผม หมุนขึ้นมาจะน้อยเนาะเป็น นี่ครับผม แล้วก็เด็ดน้อยนึงครับผม นี่พี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งต่อพี่น้องไป ว่าหันดึงบ่ติดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ตัวหน่อยสัตว์ก่อนพี่น้อง ว่าหันเขากินตัวใหญ่ครับผมดึงสมเจตครับ แต่ว่าตัวหน่อยสัตว์ก่อนครับ พี่น้อง นี่ ว่าหันเขากินตัวบักไงเลยปุ๊บตัวหน่อยสัตว์ถอยก่อนพี่น้องไปหมานหมานครับผม แต้มที่หกครับผม แต้มที่หก เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องพอดีมื้อนี้ง่ายบ้างครับผมกำลังมาหอด บ่ายสองกว่าครับ มัดชุดมันเข้าเคยมัดไปแล้วครับเทียนึง เคยมัดอ้อยไว้แล้วครับแล้วก็ได้ซิดแน่ได้สี่หาหกตัวครับผม บัดทีนี้มามัด มามัดรอบนี้กินเลยครับผม มัดลงปั๊บกินเลย ลมกับตีเขาจะสุ่มเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งต่อครับผม เดี๋ยวเบิ่งแต้มที่เจ็ดพี่น้องว่าจะว่าจะได้บ่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องว่าแต้มที่เจ็ดจะจะได้อีกบ่ สุ่มอีกเดียวครับบ่ทันได้เปลี่ยนไปทางไหนครับผม เขากินบ่นะครับแต่ว่าเขากินเรื่อยๆอยู่ครับผมพอพอได้ตกอยู่ การเข้าสู่มันต้องเงียบจักหน่อยพี่น้อง นิ่งครับผม เลือกทิ้งระยะห่างไว้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม อู้ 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 เออยกเลยพี่น้อง บ่ให้ตื่นครับผม เรียบร้อย เด็ดหน้าพี่น้องโยนไปสัตว์เลยครับผม นี่ การสิปตะเพียนขั้นเทพของพรานคองครับผม อันนี้เด้ แต้มที่เจ็ด ต่อไปครับผม เอาเติมเรือออกห่างกันพี่น้องอันตรายครับผมตื่นมันตื่น กันมือเศร้าตัดสินใจมัดอยู่นี่ตั้งแต่ที่แรกสิได้หลายครับผมสิได้แน่ครับผม อันนี้ คือ ขึ้นไปมัดไม้เทิงไม้ไม้ครับผม เคยสิอยู่ตั้งปีปีไกลครับบ่เท่าเฮาเฮาบ่ทันได้ไปอ้อยครับผม มันก็เลยบ่ค่อยกิน บ่บ่ทันได้ฮู้ซุ่มครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะฮู้ซุ่มแล้วครับเฮาเคยอ้อยแล้ว อุ๊อุ๊อุ๊ใจเย็นๆใจเย็นๆ เกือบตกน้ำพี่น้อง เป็นไปได้บ่ใหญ่ตกน้ำครับผมมันจะพาหมู่ระแวงเวลาเขาไปกินซุ่มอีกรอบหนึ่งครับผม มันเคยถือเฮาสิเจ็บปาก ปากก็สิระแวงครับผม ไปไปเบิ่งต่อครับผมมาแต้มที่แปดจะมาอีกบ่ไปพี่น้องเบิ่งนำกันครับผมเรือเขาเขาเรือไม้ก่อนครับ ลมก็สิคุ้มลมนี่แหละมา ลมปานใด เงินยากกับซ้ำ เรือตีหัวตะซุ่มเลยครับพี่น้องลมแห้ง มันบ่ติดแต้มที่แปดต้องเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าจะมานบ่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย แปดสิบแปด ตัวสามสามนิ้วพี่น้อง ร้อยครับผม แต้มที่แปดพี่น้อง นี่ครับผม หมันคือเขาครับผมโยนไปสัตว์เลย แต่ว่าตัวหน่อยครับผม จำแม่ ปล่อยเรือก่อนตีแต่สุ่มเลยเป็นเรือไหม ลมมันตีมาแต่ ฟังทั้งผมครับตีใส่สุ่มครับผมเวลาเขาเขาเรื่องกันโยนยากอันปลาบกินเร็วก็คือ ผาดครับผมผาด อันเขาโยนผาดก็คือ ปลาตื่นหมดครับผมเอาตัวโยนในแม่นน้ำ แต้มที่แปดครับผมตัวเล็กๆไป ไปเดี๋ยวไปเบิ่งแต้มที่เก้าครับผมว่าสิได้อีกบ่ สัตว์ไปหาแต้ม หกแต้มแล้วครับโอ้หาแต้มสอนครับผมตรงนี้ ดึงเอาดึงเอาได้หาโตแล้วครับผม เอาไปเบิ่งแต้มที่เก้าว่าจะได้อีกบ่พี่น้อง มันมีคนถ่ายกล่องให้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันมีคนถ่ายกล่องให้ครับผม เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านคลอง บ่มีเงินจ้างคนตาถ่ายกล่องให้เด้อพี่น้องเอาธรรมชาติเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวตัดต่อให้เบิ่งนะครับผม เรียบร้อยพี่น้องครับผม แต้มที่เก้าเด็ดพี่น้อง เด็ดอีหลี <laughs> ตีเด็ดเอาพี่น้องฝีมือครับผม ฝีมือครับผม นี่พี่น้อง แต้มที่เก้าโยนไปซัดเลยพี่น้องพี่น้องหากินง่ายพูด <laughs> มันครับผมมันแล้ววันนี้ ตัดไปครับผมแต้มที่เก้ามาแล้ว โยนไปซัดเลยพี่น้อง ไป มาแล้วผมพอได้ปลาเห็ดสูงพี่น้อง เอาเบิ่งแต้มที่สิบน้ำกันพี่น้องว่าจะได้บ่ ผมเก่าครับ นะ อาหารมันตื่นครับผม เขาเดี๋ยวเขาไม่ครับผม ยากแห้งครับผม ลมเอ้ยลม อ้าวตีไฟซุ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ลมครับผมลมลม นายบ่ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม เออ ร้อยเรียบร้อย พี่น้อง อื้อ อื้อ ลงมาไกล เรียบร้อยพี่น้อง กำลังสิยกเบ็ดขึ้นครับผมลองมาไกลเติบเรือกับตำสุ่มครับผมเรือกับตีเขาเป็นได้สุ่ม มันลอยจมให้พี่น้อง <laughs> แต้มที่สิบครับผม มาลอยจมให้หมานหมานคือเก่าครับผมแต้มที่สิบ พี่น้อง สวยครับผม โอ้ลมแห้งโพดพี่น้องเอาเรือยากครับผม ผู้เนี้ยก็บอกว่าพานโค้งเลี้ยงเลี้ยงปลาไว้ตีไว้เลย สิทธิ์น้ำสาบ่ <laughs> มีแต่มูลครับผมนี่ พี่น้องแม่น้ำมูลครับผม บ่ได้เลี้ยงครับผม อันนี้คือ วิชาที่เรียนมาครับผม เรียนมาวิธีการตกวิธีการ ครับผมก็มันก็เบิ่งคือจังง่ายเนี่ยพี่น้อง เบิ่งคือจังง่ายเนี่ยเนาะเอาก็เรียนมาครับผม ก็จะเป็นก็จะเป็นได้ก็ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับอยู่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นได้ ไอ้ พี่น้อง ไอ้มันมาครับผม ลงมาสิวังไตก็ได้ เจ็ดแปดตัวครับผม ก็อยู่ประมาณจัก ห้าหกลูกครับผมประมาณนี้ครับผม ไอ้พี่น้องทางห้องกลับบ้านแล้วครับสิบ สองว่างเมื่อยครับผม ลงมามัดไม้อยู่นี่ได้กินกินแค่สุ่มเดียวครับผมได้ได้เจ็ดตัว เจ็ดแปดตัวครับผมก็ได้ประมาณสิบเอ็ดตัวครับผมมื้อนี้ เอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากติดตามช่อง YouTube ได้เด้อครับเด้อพานคอง หากินพอกำกาครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแหน่พอดีเดี๋ยว สิได้ เห็นวิธีของพรานคองไอ้สิดใบม่อนครับผมใบม่อนว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง การเสียบเหยื่อการเข้าเรือครับผมการสิดการมัดซุ้ม ผูกซุ้มจั่งใดครับผม ใส่ใบไม้ตกครับผมอันนี้เดี๋ยว เอาส่ำนี้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าครับผมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ